เป็นน่าจะเป็นพระปิดตานั่งบนโต๊ะอะค่ะ
บรรยากาศ ที่
ถ้าพี่ๆที่แบบพี่ๆเซียนก็มองแบบอ๋อ
อำเภอธาตุพนมครับ วันที่
น่าจะอ๋อ แต่หนูไม่อ๋อ
18 ธันวาคม 2563
มาด้านหลังนะคะ
ครับ
แบบนี้ค่ะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบพิมพ์ปิดพระผงค่ะพี่80
บรรยากาศตอนนี้ครับ เวลา
บาทนะคะ แบบนี้
บ่าย 54 นาทีครับผม
โอ้ย ไอมากๆก็ระแวงตัวเอง
วันจันทร์
ไม่ได้เลยช่วงนี้ รู้สึกเพลียๆรู้สึกไอๆหน่อยนี่ไม่ได้เลย หลอนไปหมดแล้ว ต่อไปค่ะพี่เป็นแบบนี้นะคะ สีขาวๆเขียนว่าหลวงพ่อทบค่ะ
ครับบรรยากาศครับ
ด้านหลังค่ะ
กำลังเตรียมงาน
ที่ระลึก วัดช้างเผือกนะคะ
นมัสการพระธาตุพนมอยู่ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยช้างเผือกป่ะอ๋อใช่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่
แต่ไม่รู้จะได้
ปี 2516นะคะ
มีไหมปีนี
ขอบ้
เพราะว่าโควิดระบาด เร็วจริงๆครับ
พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะเหรียญนี้พิมพ์ปิดพ่อทบค่ะพี่80
รอบสอง
บาทนะคะ
เร็วครับ โควิดปีนี้ครับ รอบสองครับ เร็วมากๆเลย
ไปเหรียญไหนต่อดี พี่ๆมีอยากชมอะไรเพิ่ม
ป้องกันเจ้าของด้วยครับเด้ ออยู่ข้างใดก็ได้
แบบนี้หลวงพ่อ
ทำตามเพิ่นเว้าครับ ถึงไม่เต็มร้อยก็ยังดีก็เราไม่ทำอะไรเลย
อ้าว ไม่มีเขียน
ครับบรรยากาศธาตุพนมครับผม
แบบนี้ใช่หลวงปู่ทวดไหมคะ
เตรียม ซุ้มขายของนะครับผม ทำซุ้มทำอะไรเตรียมไว้สำหรับงานนมัสการพระธาตุพนมปีนี้นะครับ
ด้านหลังค่ะ เป็นยันเป็น
ครับปีนี้ก็เริ่มวันที่ 21 ถึง 29 ครับผม ถ้ายังไงก็ขอโทษด้วยถ้า
พี่ท่านไหนชื่นชอบพิมพ์ปิดสี่เหลี่ยมค่ะพี่หลวงพ่อน่าจะหลวงพ่อทวดเนาะ
ผิดพลาดประการใด รู้สึกวันที่ 21 ถึง 29 มกราคม 2564 ครับผม
ต่อไปค่ะเป็นรูปหล่อ หลวงปู่สวง
งานนมัสการพระธาตุพนม
เทวดาเดินดินค่ะพี่
ปีนี้ครับ ทำมาเร็วเนี่ยจักหน่อยครับ
นี่ค่ะ
เดือน 3 ปีนี้มาเร็ว
พอยิ้มยิ้มนะคะ
เพราะว่าเป็นตามปีตามเดือนแล้วครับแต่ละปี บางปีก็ 8 2คนก็เลียดไปแน่ของกุมภาพันธ์หมดแล้วครับ
ด้านหลัง แบบนี้พี่ๆท่านไหนชื่นชอบพิมพ์ปิดปู่สวงค่ะพี่80
อันนี้ ตาม
บาทนะคะ
แต่ละปีตามปฏิทินครับผม
หยดน้ำปู่ทิม
ครับบรรยากาศ รอบๆครับผม ครับ
เป็นแบบนี้ค่ะพี่ หลวง
บรรยากาศรอบๆ
นี่ค่ะ ตรงนี้เขียนว่า ศิษย์สร้าง
ขอตั้งกล้องกันเลยครับเด้อ
พระครูภาวนาพิทักษ์ วัดละหารไร่จังหวัดอยุธ
ตั้งแบบไหนกล้องจะคงทน แบบนี้ดีไหม
ด้านหลัง ปี 258หรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่มาชื่นชอบด้วย ที่
บรรยากาศพระธาตุพนม รถหลายครับ ซึ่งนักท่องเที่ยว เข้าหลายครับ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่ยังไม่ ได้ปิด เปิดอยู่ครับผม ไปมาได้ แต่ต่อไปก็ไม่แน่ครับแล้วแต่สถานการณ์ โควิดระบาดหนัก ตามสภาพผม สั่นยังหน่อยนะครับเพื่อกล้อง มาแวะเอา ผ้าที่อัดกรอบไว้ครับก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับผม ตอนบ่ายๆครับ2 โมง บรรยากาศกำลังกะเตรียมงานครับผม อีกบ่พอเดือนแล้วมั้งครับนี่ตอนที่ 28 แล้วครับอีกประมาณ บ่ถึงเดือนครับผม งานนมัสการครับ แล้วก็ติดตามวันต่อวันครับถ้าโรคระบาดหนักอาจจะยกเลิกหรือว่ายังไง ต้องติดตามข่าวไปเรื่อยๆครับ เอาแน่นอนบ่ได้ครับผมมือนี้ครับ นี่ก็กักตัว2 จังหวัดแล้วครับที่มาเข้านครพนม สมุทรสาครกับระยอง ประมาณนี้ครับ
มีหลวงพ่อดังๆเยอะมาก ต่อไปค่ะ
โรคอะไรมาต้องสู้ฝ่าฟันกันไปครับ ตามสภาพ
กอะไรนะตชด-8นี่ค่ะปี 25
แดดฮ้อนครับมื้อนี้ก็ได้ รู้สึกอากาศอุ่นๆขึ้นได้ 2-3 มื้อแล้วครับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าอุ่นฮ้อนเลยแล้วครับ ใส่มาฆ่าโควิดให้ละมั้งอากาศร้อนๆเนี่ยครับโควิดไม่ชอบ สิ่งที่โควิดชอบคืออากาศเย็นๆ
ไปค่ะพี่แบบนี้นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกฉลองศาลาเจ้าพ่อดาบทองนะคะปี2502นี่นะคะ พี่ท่านไหนที่ชื่นชอบ ต่อไปค่ะพระ สังทองสมณกิจอินทินค่ะ หลวงพ่อทิม วัดระฆังนะคะอยุธยาค่ะ
แวะโลตัส
36 ปี
ได้มาแล้วก็ต้องแวะ
วัดระฆังอยุธยาปี2501นะคะ แบบนี้ค่ะพี่ท่านไหนชื่นชอบรีบติดข้อคิดค่ะ หลวงพ่อวัดค่ะ
รถเยอะพอสมควรครับ
น่ารักพี่แบงค์เก่าแบงค์เก่านะพี่
ธาตุพนม
แบงค์10 บาทโตทันนะแบงค์10อะ แบงค์แรก ตอนป.2พ่อให้ไป ให้แบงค์ พี่ ที่ น้อยๆทำทองทำแบงค์ ต่อไปค่ะหลวงพ่อจ้อยเขมิโย ข้างหลังมองทองค่ะ
ทางไม่ค่อยดีเลย
ก่อนนะคะ ดูจากอาจจะชื่นชอบ แบบนี้พี่ท่านไหนชื่นชอบรีบปิดหน้าจ้อง จ้อง
แวะโลตัส
ต่อไปนะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะพี่2517ค่ะแบบรอบ พ่อแดงวัดบันไดอิฐ เรียกอะไรนะพี่พ่อแดง จะคุยอ่ะ จะคุยแต่จำไม่ได้
คุกเข่า เรียกว่าคุกเข่า
ต่อไปเป็นพระกิ่งค่ะ
มีมันจอดบ่เนาะ โอ้แคบ จอดมัน ต้นมันตีบกันนะ
ด้านหลังเขียนว่ากิ่งบาลีใช่ไหม
โอ้
พี่
ยไปทางไหนนอกบ้านนี่บุ
ค่ะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบพิมพ์ปิดกิ่งนะคะ
ก็ตากแดดเนี่ยเนาะ
ปิดกิ่ง เหรอ กี่ขวบแล้วล่ะ กี่ขวบแล้วลูกพี่ ต่อไปค่ะพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมค่ะพี่ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบพิมพ์ติดพ่อทวดค่ะ
แวะโลตัสครับผม
ต่อไปค่ะ
โลตัสโลตัส
เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพี่
ครับผม คนเยอะรถเยอะครับ
ก็แดงเราแบบนี้ค่ะ
คนเยอะรถเยอะ
ที่ระลึกนะคะ
นี่ครับ
พยาบาลมหาราชพี่นครราชสีมาปี2500